ไม่มีครับ นี่ อันนี้คือคลื่นปกติครับ แต่ตัวนี้ครับสัญญาณขาดขาดหายหายครับตัวที่สองของผมเนี่ย สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ผมจะมา พูดถึงปัญหานะครับของไมค์ Saramonic นะครับที่ผมเจอนะครับผมในการใช้งานนะครับผมว่าเป็นไงบ้างครับ อันนี้คือปัญหานะครับที่เจอจริงๆนะครับผมถ้าเพื่อนหลายคนซื้อไปอาจจะไม่เจอปัญหาแบบผมแต่ผมซื้อมาครับเจอปัญหาเลยครับผมตัวเก่ามันก็ใช้ดีนะครับผมแต่ผมลองเปลี่ยนตัวที่เป็นตัวใหม่ที่เป็นหน้าจอแบบมอนิเตอร์ดูครับว่าเป็นไงบ้าง แต่ปัญหานี้เจอบ่อยมากครับผมในการใช้งาน จนแบบว่าผมรำคาญมาก เพราะว่าผมทำการใช้งานนะครับบ่อยๆอยู่แล้วครับผมในการใช้งานอย่างแรกครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเวลาชาร์จเสร็จแล้วมันไม่ค่อยเก็บไฟครับผ่านมาแค่หนึ่งคืนครับแบตเตอรี่ตัวนี้แบบหายสนิทเลยครับผมไม่เก็บไฟเลยครับอย่างแรก อันนี้คืองงมากครับไม่เก็บไฟ ผมชาร์จนะครับผมใช้ตัวชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C ธรรมดานี่แหละครับผมชาร์จเข้าพอมันเต็มแล้วไฟมันจะกระพริบเต็มนะครับผมถ้ามันเต็มแล้วไฟมันจะเป็นสีฟ้าเต็ม ผมก็ชาร์จไปทิ้งไว้ประมาณเต็มแล้วผมก็ถอดออกแล้วประมาณผ่านไปหนึ่งคืนแบตก็หมดครับผมในการใช้งานครับ ในการชาร์จครับตัวนี้จะเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าเราเอาตัว Type C to Type C ที่เป็นหัวชาร์จนะครับ เป็นหัวชาร์จที่เป็นของพวก iPad อะไรมาชาร์จ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ต้องเอาหัวชาร์จแบบธรรมดานะครับที่เป็น Type C จึงสามารถใช้งานได้นะครับ นี่อันนี้ตัว ที เอ็กซ์ สองตัวตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม หนึ่งตัวนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือตัวที่เสียบกับโทรศัพท์นะครับ ผมก็คือตัว รับส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็คือรับเสียงเราครับ ที เอ็กซ์ นี่ ดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะผม เลย นี่ ยังไม่ได้แกะใช้ตัวฟิล์มเลยนะครับว่าไม่ใหม่นะครับผมดูนะครับ อันนี้ผมชาร์จมาแล้วครับผมชาร์จแยกนะครับผมพอร์ตนี้พอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับในการชาร์จแยกคือตลับนะมันชาร์จไฟช้ามาก แล้วไฟมันอ่อนครับผมดังนั้นผมชาร์จไม่ได้ผมจึงขอตัวนี้ครับ มาชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์แยกครับ หรือว่าเป็นตัวไมโคร ยู เอส บี ครับ ซึ่งแบบลำบากมากครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมภาพตามนี้เลยครับ เวลาชาร์จนะครับลำบากจริงครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับผม แล้วตัวนี้ครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ตัวนี้ครับจับสัญญาณครับผมขนาดสัญญาณใกล้ๆเวลาจับจะเปิดให้ดูก็ได้ครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ผมชาร์จมา เห็นไหมว่าสัญญาณครับผมนี่เลยสัญญาณตัวนี้ครับผมถ้าเราเปิดแยกนะครับผมในที่มีสัญญาณแบบเยอะๆอย่างเงี้ย คลื่นครับผมไม่ดี ตัวแรกปัญหาไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ตัวที่สองครับปัญหามีแล้วครับ สังเกตไหมครับว่า เห็นไหมครับว่าคลื่นมันไม่มีครับ นี่ อันนี้คือคลื่นปกติครับ แต่ตัวนี้ครับสัญญาณขาดขาดหายหายครับตัว เอ สอง ของผมเนี่ยตัว B เนี่ย ผมทำการรีวิวแล้วมันสังเกตไหมครับว่าเสียงมันเป็นขาดขาดหายหายครับ ในการใช้งานสัญญาณมันไม่คงที่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ผมว่ามันจะควรปรับปรุงหรือว่าผมจะส่งเคลมนั่นแหละ แต่ผมว่าปัญหานี้ มันน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อล็อกปีล่าสุดแล้วครับผม ในการผลิตก็ยังเจอปัญหานะครับผมของเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกในการ เฮ้ย เราเคยใช้ยี่ห้อนี้มาก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันรู้สึกแบบน้อยๆนิดนึงครับในการใช้งานนะครับผม เพราะว่ามันก็นั่นแหละครับ แบตเตอรี่มันไม่เก็บไฟในตัวกล่อง แล้วสัญญาณได้รับตัวนี้ครับผม บางทีขาดขาดหายหายครับ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับผม ในการใช้งานของผมครับ ยังไม่ค่อยประทับใจนะครับผม กับตัว Saramonic Blink ห้าร้อย Pro ตัวนี้นะครับผม ถือว่าควรปรับปรุงนะครับผมในการใช้งานวันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมในการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ